อารักหน้าไมคอส
สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้นะฮะเฮียเฟน จะมารีวิวตัว ห้า ดาวฮีโร่นะครับผม คือเรื่องของเรื่องก็คือได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์นะฮะ นี่นะฮะ ตัวที่เฮียเคยลงไว้เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ก็พอเข้ามาอ่านนะครับ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้คนละตัวกัน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลยนะครับ เราจะเข้าให้ดูเลยว่าของปืนนะครับ ไอทงไอเทมนะครับ มันมีเยอะขนาดไหนนะฮะ นะบางคนบอก เฮ้ย ตัวนี้มันตัว
เอ้าโทษทีเพื่อน
พี บี Offline หรือเปล่านะครับ นะฮะ มึงแหกตาดูนะครับ ไอ้พวก
โทษทีเพื่อนโทษ
แดกแต่หญ้านะฮะ ไม่ค่อยแดกปลากันนะฮะ มึงดูนะครับ นี่นะฮะ ดูไว้นะครับ พี บี Offline มันจะมี Garena มีฟีฟ่า มีอะไรอย่างนี้เหรอฮะ หัดแดกปลากันหน่อยนะครับ อย่าแตะได้แดกแต่หญ้านะฮะ มึงจะได้เลิกโง่นะ เข้าใจปะนี่นะครับ เพราะว่าเห็นคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกหงุดหงิดหัวใจนะ โอเค เข้ามาดูกันเนี่ย บางคนบอก เฮ้ย ทำไมมึงไม่มีคนเข้าเลย ก็ตอนที่กูถ่ายคลิปอะกูถ่ายตอนเจ็ดโมงเช้า มึงเข้าใจเปล่า มันไม่มีคน มันก็มีคน เออ เดี๋ยวนันนี้ถ่ายตอนประมาณ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนอะ โอเค นะ มาเข้าห้องดูเลย นี่อ่ะ เนี่ยคนมึงจะเท่าไหร่ล่ะ
โอ้มีดูเลือดใหญ่
นี่นะฮะ คือตัวนี้นะครับ มันเป็นห้าดาวฮีโร่รู้สึกจะตัวที่สิบเอ็ดหรือตัวสิบสองนะ ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เป็นตัวแข่งด้วยนะครับ นะฉายาครบนะครับ <coughs> ดูนะฮะ เดี๋ยวมาดูคิวเดทนะครับ คิวล้านกว่านะครับ เดทแค่แสนกว่าเองนะฮะ อัตรา เค ดี ทั้งหมดก็ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ headshot ก็ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยนะครับ ไม่เวอร์อลังการงานสร้างเกินไปนะครับ ก็โอเคนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ มาดู อ่ะ เพลงหมดไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืมอ่ะ ดูกันต่อนะครับ ฉายาครบเนี่ย อ่ะ มาดูแคนก่อนนะฮะ นี่เป็นอยู่ใน เอ่อ ตัวนี้อยู่ในแคน Power นะครับ แคน Power นะฮะ แคนของ เอ่อ พวกเฮียเฟนนะครับ เป็นพี่น้องเฮียเฟนนะฮะ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ แบบพี่น้องกันนะฮะ นี่นะฮะ มาชิกแคนก็อยู่กันเยอะค่อนข้างแค่คือแคนเรานี้ไม่ค่อยมีปัญหากับใครนะครับ ก็อยู่กันสบายๆ ตัวนี้มีห้าดาวฮีโร่อยู่ในแคนทั้งหมดสามตัวนะครับ เนี่ย ก็เป็นเสนาแคนทั้งหมดนะครับ สามตัวนี้ก็เป็นของเฮียเฟนทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ รวมทั้งตัวสามดาวตัวหลักที่เล่นด้วยนะครับ อ่ะโอเค มาดูกระเป๋าสัมภาระกันนะครับ นี่เลยนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ปืนโค้ดก็ครบหมดนะครับนะมี เอ เค เอฟ ซี นะฮะ อัค eSport นะครับ ห้าพันเก้าร้อยสิบ วันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ มีอัคบลูอีกฮะสามสิบ วันนะ อัค ไอ ซี สี่สิบสาม วันนะครับ อ่ะไล่ดูเลยแล้วกันนะครับ ฟาร์มัส คอมมานโดนะครับ จี เอส แอล ซอ เอ่อ จี เอส แอล นะครับ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อัค เอ สาม จี เอส แอล สองศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ทาไม่ได้บลู หกสิบสี่ วันนะครับ มี อัคโบซูก้าด้วยครับสามสิบ วัน แล้วก็อัคแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แสดงว่าเป็นตัวนี้เอายัด ตัวแข่งมาทั้งหมดสามซีซั่นนะครับ ก็ ดับเบิลยู อี หกสิบ วันนะครับ ไล่ลงมาเลยนะฮะ อัคฟูลี่สามสิบ วัน อัคซัมเมอร์ เก้าสิบ วัน อัคไซเลนเซอร์นะครับ อัคเก็บเสียงนะ อัคทองเก็บเสียง ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็อัค จี เอส แอล เก้าร้อย วันนะฮะ อัคสเกตันนะครับ ก็ สามสิบ วันนะฮะ ก็ไล่มาเลยนะครับ อัค พี วี ซี สองศูนย์หนึ่งหก สามสิบเอ็ด วันนะฮะ อ่ะ ค่อนข้างเยอะนะครับ Midnight Blue หกร้อยหกสิบ วันนะครับ คริส Midnight Blue นะครับ คริส เจ แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ คริสบาซูก้า สองร้อยเจ็ดสิบสาม วัน พีเก้าศูนย์บาซูก้า สามสิบ วัน
อย่าตัดดิ
อ่าคริสแชมป์นะครับ หกสิบ วันนะครับ คริส ดับเบิลยู อี สี่สิบสี่ วัน แล้วก็คริสคาร์โบเบเกอร์นะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า วันนะครับ คริสเจเดลนะครับ สองศูนย์หนึ่งหก เจ็ดร้อยห้าสิบ วัน อัคเอ่อ พีเก้าศูนย์ Demonic เก้าสิบเอ็ด วันนะครับ คริส พี วี ซี สองศูนย์หนึ่งหก สี่สิบห้า วันนะฮะ อ่า ปืนโค้ดอีกปืนหนึ่งดากูนอฟ ซี เอส นะครับ หรือดากูนอฟลายงูนะฮะ หายากเหมือนกันนะ ของแรนะฮะ วี เอส เค เก้าสี่ นะครับ ปืนโค้ดนะครับ M เชเทค เอ็ม สองร้อย นะครับ Barrett นะครับ ดี เอส วัน เอส พี ยู
ออกเรื่องได้
เชเทค เอ็ม สองร้อย Inferno นะครับ สามสิบ วัน แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ หนึ่ง จี เอส แอล สองศูนย์หนึ่งสี่ ยี่สิบเก้า วัน แล้วก็ เอ็ม สองร้อย แชมป์อีก เก้าสิบ วันนะครับ ไล่มาเลยนะครับ แล้วก็ เชเทค เอ็ม สองร้อย จี เอส แอล สองศูนย์หนึ่งหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ วันนะครับ Tactility ที สอง นะครับ จี เอส แอล สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัน ที สอง Dragon สามสิบ วันนะฮะ อ่า นี่ซองดำนะฮะ อันนี้ก็ของแรหายากเหมือนกันนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
นี่เลย Jackhammer นะครับ Keltec นะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอส แอล นะฮะ หรือซองธงขาวที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Bazooka สามสิบ วัน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Lion Heart สามสิบ วัน ยู ที เอส สิบห้า จี สามสิบ วันนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Emperor สามสิบ วัน เอ็ม หนึ่งเจ็ด Dolphin อีก สามสิบ วันนะครับ โอ้เยอะนะครับ แล้วก็พกยูซี่นะฮะ นี่เนี่ย
อย่า
คือพูดง่ายๆว่าปืนโค้ดครบ ปืนแรครบนะครับ นะฮะ ตัวแบบนี้หายากมากนะครับ
โดนแล้วเพื่อน
ตั้งแต่ขายดีมาเป็นหมื่นๆไอดีก็
หมดเลยทีนี้ทั้งทีม
เจอแค่สี่ ไอดี
ทีมจบไอ้เหี้ย
นะครับ เจอแค่ไม่กี่ ไอ ดี มีตัวของเฮียเฟนหนึ่งตัวนะครับ ตัวห้าดาวตัวนี้หนึ่งตัวแล้วตัวตัวของเต้ยกองทัพไทยอีกสองตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็
ไม่ไหวแล้วนะ
นี่นะฮะ โอ้โห นี่ครับ อัก <laughs> เอ้ยไม่ใช่ พกนะครับ ไม่ซื้อ ไม่รู้จะซื้อไว้ทำพระแสงของเงาด้ามยาวอะไรนะ พันสามร้อยห้าสิบวัน ซื้อแล้วมันจะเล่นไหมเนี่ย <laughs> นี่นะฮะ พกกู้ทองนะครับ หายากอีกหนึ่ง
เฮ้ยตันนี่
ไอเทมนะครับ อ่า โค้ดครบแลครบนะครับ คิวสวยนะครับ แถมยศสูงสุดใน Point Bank นะครับ
ไอ้เหี้ยค้างค้าง
นะหาไม่ได้อีกแล้วนะฮะ
ค้าง
ยากนะครับ ตัวแบบนี้นะฮะ ตัวละครก็ฝั่งละ สองพัน กว่าวันนะฮะดูนะฮะ
ไอ้เหี้ยค้างเพื่อนต้องที
เล่นกันยันลูกบวชนะครับ หน้ากาก พี บี เอ ซี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนะฮะ นี่มาไล่ดูเลยนะครับ เยอะนะครับ กาลิน่ามาก็เอาง่ายๆนะ
เออเออดูด้วยอ่า
เล่นมึงกันจนเบื่อนะครับ จนเซิร์ฟปิดนะครับ Midnight Blue หน้ากากมาร์ค Midnight Blue หกร้อยหกสิบเอ็ด วันนะฮะ
โอ้เหี้ย
บาซูก้ามาร์ค สามสิบ วันนะฮะ Emperor Mark เก้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ Mark of พี บี ที ซี สองศูนย์หนึ่งหก สามสิบแปด วัน หน้ากากพิเศษของผู้ติดเชื้อ สามสิบ วัน โอ้ เยอะนะฮะ อ่ะขี้เกียจบรรยายนะครับไอเทมก็ครบนะครับ
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้กูไม่แหลกได้แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ค้าง
point สี่สิบสี่ ล้านนะครับ ส่วน cash ก็มีแสนสามหมื่นนะฮะ โอ้ เล่นกัน จนเบื่อนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ มาตอบข้อสงสัยนะครับ นะฮะ คือขำนะฮะ ขำไม่ตรงคอมเมนต์ไก่กาปลากระป๋องนะครับที่มัน
ไอ้กูออกวินบล็อกดีป่ะ
บอกว่าตัว พี บี ออฟไลน์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู
มาสเตอร์
ที่เฮียลงขายนะฮะ
มาสเตอร์กูออกวินบล็อกดี มาสเตอร์
อ่ะ นี่เนี่ย ขำตรงไหนรู้ไหมครับ บางคนก็มาคอมเมนต์แบบควายๆนะฮะผมว่า
กูบอกมันได้นานแล้วนี่
เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า กูไม่ได้ง้อมึงนะฮะ
กูได้นานแล้ว
ไม่ได้บังคับให้มึงซื้อนะฮะ กูขายเฉพาะคนที่มีเงิน มึงเข้าใจยัง คนที่มีเงิน คนที่รักในเกมนี้ ไม่มีปัญญา ไม่มีเงินซื้อก็หุบปากไปนะครับ นะ กูเป็นคนตรงนะครับ พูดตรงๆนะครับ ไอ้นี่ก็มาควายใหญ่เลยนะ ไอ้เนี่ย แสดงว่าไม่เคยแดก ของดีๆนะ แดกแต่หญ้าเนี่ย ไอ้นี่บอกหลอกขายทำไมว่าสัตว์ แค่นี้กูไปเล่น พี บี ออฟไลน์ก็ได้ ก็เชิญดิไอ้ควาย มึงโง่ไง อันนี้มันเป็น ไม่ใช่ พี บี ออฟไลน์มึงจะควายดิเออ อ่าหลายคนบอก พี บี ออฟไลน์นะ คือผมจะบอกไว้เลยนะครับว่า ผมขายเฉพาะคนที่มี เงินนะครับนะฮะคนที่รักในเกมนี้เท่านั้นนะครับคนเราเนี่ยจะรัก จะชอบ มันมีคำว่าแพงอะเหมือนบางคนไปซื้อฟีฟ่าหลักล้านนะผมก็ไม่ได้ไปว่าเขานะครับเพราะว่าความรักความชอบของคนไม่เหมือนกันจริงไหมบางคนไปแต่งรถราคาหลักล้านเนี่ยแต่งพีเซ็กหลักล้านก็บอกเอ้ยไปซื้อ ซี บี อาร์ ดีกว่าก็ความรักของเขาความชอบของเขาจริงไหมเขามีปัญญาเขามีเงินใช่ไหม เอออย่างผมเนี่ยผมมีเงินผมก็ซื้อมาเก็บไว้ผมชอบอ่ะผมอยากขายผมก็ขาย อ่าขายไม่ออกผมก็ไม่แคร์นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเนี่ย ผมเอาเฉพาะคนที่รักเกมนี้ เล่นเกมนี้แล้วเออชอบเล่นแบบ เพลินๆอะไรประมาณเนี้ยมีเงินด้วยอะไรเงี้ยความสุขของคนไม่เหมือนกันเว้ยมึงอย่าเอาบรรทัดฐานตัวเองมาเป็น ตัวตั้งตัวตีดิวะมึงอย่าเอาตัวเองมาเป็นกฎเกณฑ์ดิวะไอ้ห่า แม่งอ้างแพงไปนะห้าพันผมพอจะซื้อได้มั้งห้าพันมึงก็ไป
สัตว์ดูดเลือดใหญ่เหรอ
ไปไป
ดูดเลือดใหญ่เหรอ
เอาไปซื้อ ผัดถั่วงอกแล้วกันนะโอเคนะ
ขอไปดีโอ้ยสี่พันสี่พันเงินเหลือ
<laughs> บอกบางคนบอกแพงเกินเติม เจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปืนตั้งเยอะผมจะบอกนะฮะตัวนี้เติมไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนครับ คุณลองคำนวณปืนผมคร่าวๆดูนะครับคำนวณปืน
ก่อนละ
ปืนวันนะครับ
ก่อนแล้ววะ
ปืนโค้ดนะครับแล้วก็ปั๊มยศดูเนี่ยลองทำตั้งแต่ยศกะโหลกจนถึงห้าดาวคุณจะใช้เงินเท่าไหร่อ่ะผมให้คำทำเลยแล้วคุณบางคุณบางคนอ่ะปั๊มตั้งแต่หนึ่งยศกะโหลกจนถึงห้าดาวเนี่ยคุณยังไม่ได้ของแรครบอย่างผมเลย
ไอ้ห้าพันสี่อ่ะ ไอ้บอกห้าพันสี่วะล่ะ
ผมกล้าพิสูจน์ครับ ใช่ไหม บางคนบอก พี บี ออฟไลน์เออปล่อยมันแดกควายไปเออแดกหญ้าไปต่อนะครับไอ้พวกเนี้ย
โดนแล้ว
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอก นะฮะเห็นแล้วมันหงุดหงิดหัวใจนะบางคนก็มาเม้นแบบควายๆนะ แม่ง แต่เอาอย่างว่านะฮะคุณควายมาผมก็หยาบกลับนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรผมมัน ตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับไขข้อข้องใจนะฮะไม่ใช่ พี บี ออฟไลน์นะครับนี่คือ พี บี ออนไลน์ปกตินี่แหละครับก็ Garena เล่นปกติเล่นกันทั่วไปนี่นะฮะ นี่นะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับคลิปนี้มาด่าโดยเฉพาะนะฮะด่าพวกควายๆนะฮะจบนะฮะ
อ้าวแล้วกูซื้อของมาแล้วอ่ะ